กลับบ้านได้รถเสร็จแล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ โอเคใส่ปิ้ง เสร็จเรียบร้อยก็จะเอาไปเคลือบเงาครับ เอาไปเคลือบเงาต่อ ไปครับเสร็จแล้ว เอาไปเคลือบเงาต่อที่เซอร์เคิลนะครับ เซอร์เคิลราชพฤกษ์ เสร็จแล้วไปได้ เอารถไปเคลือบเงาต่อครับ ที่เซอร์เคิลราชพฤกษ์ หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผมจัดไปลุง วันนี้เราไป the circle ราชพฤกษ์กันครับเอารถไปเคลือบเงา หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว ไลฟ์ขึ้น Facebook ง่ายๆครับในขั้นตอนเดียว คือกดไลค์ก็คือไลค์เลย เอารถมาศูนย์เคลือบ เงา ที่ the Circle ราชพฤกษ์ครับ รถติดยังทางเข้า the Circle รถเยอะครับรถเยอะ หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว ไลฟ์สดทาง Facebook ก็จะง่ายกว่าไลฟ์ขึ้น YouTube นะครับ ขั้นตอนเดียว กดไลค์คือไลค์เลย ไม่ต้องขึ้นไปกดใน ช่องเรา ตามนี้ตามนี้ ทางเข้า the Circle คนมาอะไรเยอะขนาดนี้ 11 โมงกว่าแล้ว คนมากินข้าวกลางวันกันหรือไงเนี่ย มันน่าจะทำทางเข้าให้กว้างๆหน่อยนะห้างใหญ่โต ที่จอดรถก็หายากมากเลยแต่คนก็มากันจัง เซอร์เคิลราชพฤกษ์ครับ ที่ติดเนี่ยเพราะอะไรพอเข้าไปปุ๊บก็จะเจอตู้รับบัตรจอดรถ แล้วก็จุดส่งลง มันติดเพราะว่าพอเข้าไปปุ๊บก็จะเจอแบบจุด ส่งลงพอดีคนจอดส่งลงมันก็จะทำให้รถติดนะครับ เซอร์เคิลราชพฤกษ์ครับ หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเราก็เอามาเคลือบเงาหน่อยครับล้างเคลือบสีหน่อย ที่ the Circle ราชพฤกษ์ครับ รถติดครับหาที่จอดยากหน่อย ตรงต้นเลียบข้างหน้าเนี่ยจะเป็นวงเวียน ที่คนมาก็จอดกันให้ลงอะไรเงี้ยมันทำให้รถสะสม ติดออกไปถึงถนนใหญ่ข้างนอกนู่น แล้วก็ที่จอดรถมีน้อยครับต้องไปจอดลานข้างนอกตากแดด เซอร์เคิลราชพฤกษ์ มีร้านอาหารร้านอะไรเยอะแยะอยู่นะครับตรงนี้ ที่มันติดเพราะเนี่ย เป็นจุดก็เรียกว่า drop off จุดจอดส่ง จุดจอดส่ง มี drive thru จุดส่งลงตรงนี้นะครับ มีต้นเลียบใหญ่อยู่ตรงนี้เป็นวงเวียนเนี่ยต้นเลียบ ที่เรียกต้นเลียบเพราะว่าเวลามันทิ้งใบมันทิ้งบัตรหมดต้นเลยนะครับเหลือแต่ต้น ทิ้งจนเรียบเลย มีร้านกาแฟเจ้าดัง แมลงจากต่างดาวนะครับ รับบัตรจอดรถตรงนี้ โอเคนะครับ เข้ามาถึงแล้วร้านเคลือบเงา Exclusive for you House of Web จัดไปครับ หลังจากรอที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะตามรอบแล้วก็มารอที่เคลือบเงาสีต่อครับ วันนี้ทั้งวันแหละ ทั้งวันแหละวันนี้ รอไป เขามีแพ็กเกจดูแลรักษาเซรามิก 3 ปีแต่ไม่ค่อยได้มาเลยครับเสียสิทธิ์ไปเปล่าๆ เคลือบเซรามิกแล้วก็มีแพ็กเกจ ดูแลทุก 6 เดือนนะครับ รถหรูก็ต้องดูแลกันหน่อยครับ รอต่อไปครับลุงเงาแวบ เงาแวบแล้วครับ สวยงาม เงาแวบ หอมหอม จัดไปครับหลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็มาเคลือบเงาหน่อยครับ ตามระยะทิ้งไว้นานไม่ได้ทำเลย เสร็จแล้วกลับได้ครับวันนี้ทั้งวันเลย บ่ายโมงโอ้เลขสวยจัง13 13 บ่ายโมง13 นาทีครับ หลังจากเอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จสับก็เอามาเคลือบเงาต่อครับ ตามระยะ โอเคครับผมบายบาย รถติดครับรถติดกลับออกจาก โชว์รูม ไปล้างรถล้างรถเสร็จก็กลับครับ ไลฟ์สดก็หมุนแล้วครับทีนี้ สัญญาณไม่ค่อยดีครับ โอ้ อากาศข้างนอกอุณหภูมิ34 35 องศาครับ ถนนราชพฤกษ์ เดี๋ยวเชื่อมลงมาตรงนี้นะครับ จากราชพฤกษ์ เลี้ยวลงมาการเพื่อจะไปกาญจนาภิเษกต่อนะครับตอนนี้บ่ายโมงกว่า บ่ายโมงครึ่ง ทำไมรถติดละเนี่ยกลับบ้านครับผมบ่ายโมงครึ่งแล้ว ทั้งวันเลยวันนี้เอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ล้างเคลือบเงาต่อ รถติดครับผมจะไปกาญจนาภิเษกเพื่อจะกลับบ้าน เส้นเชื่อมระหว่างราชพฤกษ์ ออกไปทางกาญจนาภิเษกนะครับวงแหวน รถเยอะจังเลยวันนี้ ทำไมรถเยอะจัง วันนี้วันเสาร์นะเนี่ย หรือว่ามันเป็นเหตุมาจากพระรามสอง ทำให้รถหนีรถเลี่ยงจากพระรามสองมาแถวนี้นะครับ รถก็เลยติด ว่ากันไป ตามสภาพครับ ฝนมาแน่ๆบ่ายนี้ โอ้โห เสียงฝนฟ้าคำรามมาแล้วครับฝนจะมาหรือเปล่าบ่ายนี้ โอ้รถจอดตากแดดเดี๋ยวเอารถเข้าบ้านหน่อยดีกว่ามั้ง แดดร้อนแดดร้อนครับ